ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามื้อนี้กับวันที่เก้ามิถุนาหกสามค่ะ วันอังคารค่ะมื้อนี้กับตลาด กุสุมานเพิ่นว่าเปิดแล้วว่าซั่น กับตลาดนาล้อม ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปนะคะ ยังยังยังอันกักตัวโควิดอยู่ค่ะ บ่ได้ไปถ่ายทางไกลค่ะถ่ายแต่ดอนทอยค่ะ ดอนทอย อันนี้ก็หญ้าเล็มหญ้าเล็มเล็มหญ้า ก่อนสิเข้าบ้านค่ะมันมีสนาม สนาม หญ้าก่อนเข้าบ้านแล้วก็มีหนองให้ควายลงกินน้ำ แล้วก็มีหญ้าให้เล็มก่อนเข้าบ้าน ยามมื้อแลงก็มาจอดอยู่นี่ค่ะ หลายเจ้าอยู่ควายเข้าบ้าน อันนี้บ่ลงน้ำนะ เอื้อบขี้ตมจนอันจนจนออกลอกอยู่ ตัวนี้หันท้องเจ็ดเดือนแล้วว่าซั่น ท้องเจ็ดเดือนแล้วจะใกล้จะได้ลูกแล้วบ่หามื้อใดได้ลูกบอกเลยเด้อเดี๋ยวสิไปเบิ่ง พุ่นน่ะถ้าแม่นมันมันมันสิได้ลูกอันนี้ก้นมันจะโซบลงว่าซั่น ทีนี้จะเบิ่งอันฝูงกำลังมาใกล้ๆยังมาไกลๆผมยังไกลๆยังบ่ฮอด เล็มหญ้าเล็มหญ้ามันก็ลงดังโป้งโป้งโป้ง
ควายน้องเจ้าสิได้ลูกอีกเลย
มันก็ลงดังโป้งโป้งโป้ง
จังหน่อยเขาเจ้าก็ไล่มาลงน้ำมันดับปึ๊ก
ลงน้ำดำปึกเลยติ
ควายน้องเจ้าสิได้ลูก
อันนี้มันบ่อยากลงน้ำอันนี้นะ
มันไม่ได้ลงน้ำมัน
มันมัน
ไม่รู้จะไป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 
มันลงแต่ขี้ตมเนาะขี้ตมโอ้มันละเลย
เป็นควายมันน้องเจ้าสิได้ลูก
มังควายมังควายมันเบิ่งมังควายมันเบิ่งพุ่นนะมังควายมันเบิ่งคนหัว
ควายมันน้องเจ้าสิได้ลูกอยู่
บ่
เออแล้วก็อีน้อยอีกแล้วก็ลายโตเลยสิได้ลูก
โอ้ เต้ จะได้ลูกหลายตัวอยู่
มาเป็นสามคือเก่า
บ่
มาเป็นสามคือเก่า
โอ้ ได้สามคือเก่าติ
โอ้ขายสามได้สามหมดนะ
บ่ขายลาบเดอร์บานนี่
จะเป็นสามคือเก่าอ่ะ ขายไปกี่ตัวแล้ว สามตัวแล้วก็เป็นสามคือเก่า
ไกลขนาด มาไกลไกล
อย่าย่างไกลมันหลายมันเหลียวเบิ่งค่ะกระโปรงแสดค่ะมันตื่นได้ กระโปรงแสด กระโปรงสมน่ะตื่นได้ เดี๋ยวตื่นได้ เดี๋ยวพังเสียงมันกระโหลงน่ะโป้งโป้งดังขนาด
เขากำลังจะไล่มา
เสียงมันกระดังโป้งโป้ง
จะไล่ลงมาแม่น้ำประมาณนี้
โอ้ลงแม่น้ำเลย
วัยรุ่นอีเบ้
ใส่ ใส่อีเบะ
เสื้อนะเสื้อแดงๆนะ นะ
เออ
ที่รถดำๆอะนะ
อ่า
วัยรุ่นจัดไปไป
ท้องเบ่งขนาดนั้น นี่ มันกระโหลงกระดังดังโป้งโป้ง่
หนึ งสองสามวัยรุ่นจัดไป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 โอ้โหไปเต็มเลย
มันกระโดง มันกระโหลงดังขนาด
วัยรุ่นจัดไปไป วัยรุ่นจัดไปไป
อันนี้ให้ชมอันควายกินหญ้า เล็มหญ้าก่อนเข้าคอกค่ะ ที่สนาม หญ้า บ้านดอนทอย แล้วก็มีสระน้ำพร้อม อันนี้สระน้ำ บางที่ก็ลงแช่น้ำนะควาย บางที่ก็ไม่ได้ลงค่ะแช่น้ำ อันนี้คือกำลังเล็มหญ้าอยู่ เล็มหญ้า ฝนก็ขาดช่วง หลายมื้อละ ฝนก็ น้ำก็เลยแห้งๆเนี่ย ฝนขาดช่วงหลายวันแล้ว ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปนะคะ ไกลที่ไกลๆนะคะ เอาไว้ให้โล่งโปร่งใสกว่านี้ก่อนค่ะ แบบว่าเขาที่ชุมนุมชนแออัด บ่ใส่หน้ากาก โรคหายไป เปิดกว้างกว่านี้ก่อนค่ะ จังค่อยเจอกันค่ะ ทุกตลาดค่ะ ช่วงนี้ก็ถ่ายแต่ตลาดดอนทอยค่ะ เอาไว้ช่วงที่โล่งโปร่งใส สะดวกสบายการไปการมาก่อนค่ะ จะไปถ่ายให้ชมทุกตลาดนะคะ โอ้มันไหลเอาแล้ว มันไหลลงน้ำหรือมันไหลเอา เอาลงน้ำโอ้ไหลลงน้ำ ให้ควายมันลงน้ำก่อน ให้มันแช่น้ำให้ชุ่มเย็นก่อน เพราะมันร้อนหลายดิ ถ้าแม่นฝนตกหลายก็ได้อัน หว่านกาดำนาเลย ทีนี้ฝนขาดช่วงอีกละเมื่อเชุดก่อนนะคะเจ้าผายเอาเนาะ เขาเจ้าจะไถแล้วก็หว่านแล้วก็ปั่น ก็เป็น ข้าวข้าวหว่านแต่ทีนี้บางคนก็ ยังรอฝนอยู่ เพื่อว่าจะได้ ไถแล้วก็ เตรียมหว่านกานะ แต่น้ำมันยังขาดแคลนอยู่ ยังบ่มาฝนยังขาด ยังถ่าอยู่ค่ะ เพื่อจะได้ฝนได้น้ำ ปีนี้เพิ่นว่าแล้งว่าซั่น จะแล้งนาน จะน้ำท่วมนานแล้วก็จะหนาวนาน แล้งก็แล้งดนหนาวก็หนาวดน ท่วมก็สิท่วมดนว่าซั่น เอาควายลงน้ำแล้ว เอาลงน้ำบ่ ไหลลงน้ำก่อนว่าซั่น จะไหลลงน้ำแล้ว ให้ควายลงน้ำก่อน ให้มันเย็นชุ่มฉ่ำเลยนะลงน้ำ ไปแล้วไปแล้วลงน้ำแล้ว อ้าว ก็ยืนเบิ่งแท้ อาบน้ำเลยไปอาบน้ำ ลงน้ำลงน้ำเด้อสัน ลงน้ำแล้ว พุบพุบโผล่โผล่พุบพุบโผล่โผล่ หมู่ที่สอง หมู่นั้นเนี่ยจะลงอยู่บ่ จะลงอยู่บ่หมู่นี้ หรือกลัวน้ำหมู่นี้ บ่อยากลงป่านใดฝูงนี่โอ้ลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว อาบน้ำซะก่อนดิ เล็มหญ้าแล้วก็มีหนองน้ำให้อาบแล้วก็เมื่อบ้าน มีหนองน้ำให้อาบแล้ว เอาลงน้ำแล้วคุณดิ ลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องมาแช่อาบน้ำแล้วก็โตใสแล้วก็เมื่อแล้ว พูงนั้นขึ้นจากน้ำละ มาล้างตัวก่อนหมู่ละ น่ะกำลังทยอยขึ้นมา หญ้าก็อยากแห้งๆแน่ เพราะว่าฝนขาดช่วงเนาะ เมื่อกินหญ้าอยู่เฮือนติ กินเฟืองกินหญ้าอยู่เฮือน เกี่ยวมาไว้บ่
เออเกี่ยวมาไว้หลังมือก็เกี่ยวหลังมือก็
โอ้เกี่ยวมาไว้อยู่เฮือน เบิ่งนะคะคนเลี้ยงควาย ถ้าควายขึ้นมา ถ้าควายขึ้นมาเดือดนอนถ้า ควายลงน้ำแน่ ถ้าควายเมื่อพอหมูแน่ นอนชมวิวคักขนาดนั้น ห่มๆเย็นๆจ้ะ พากันมาจอดรถถ่าควาย ควายลงน้ำ บัดแล้วก็ขึ้นมา เล็มหญ้าก่อนแล้วก็ลงอาบน้ำแล้วก็ขึ้นบ้านเข้าบ้าน นี่ดิ ลงอยู่บ่หมู่นะโอ้ลงลง หมู่นั้นลงนะหมู่นะ โอ้โดดสนามเลยพอดี โดดลงน้ำเลย โอ้โดดสนามตุ้มตีมตุ้มตีมเลย ไกลเตะ ลงอยู่บ่วันนี้ พากันลงน้ำอาบน้ำอาบน้ำให้ใสสะอาดก่อนดิ นี่ลองแช่น้ำ โอ้ เต้นดึมๆ เดี๋ยวพากันอาบน้ำล้างตัว มักน้ำได้ควายมันเย็นน่ะนะ เล็มหญ้า กินหญ้าตอนนั่งแรงนะมันเย็นนะเนาะ อาบน้ำขึ้นมากับหูทางอะเล็มหญ้าเลย อาบน้ำตัวเย็นหมดละ ลองแช่น้ำ อันนี้คือฝูงฝูงที่ ฝูงแรกไปแล้ว ฝูงที่สอง ฝูงที่สองก็ฝูงแรก นี่เลย ไปแล้ว ฝูงที่สอง อันนี้ก็ฝูงที่สอง มีแต่โตเบ่งๆเนาะมีโตอ้วนเลย กินหญ้าเนาะ ยามแมลงมันจะอ้วนๆแบบนี้แหละ ตัวอ้วนๆ โอ้โหโหมายังบ้านี้ คือแล่นได้บ้านี้ โอ้ขึ้นโซนพุ่นเนาะ ขึ้นจากน้ำแล้วตัวดำเหลี่ยมเลย ขึ้นจากน้ำ ไปไกลหลายกันไม่ใช่ตื่น มันชอบตื่น เดี๋ยวมันจะ ลีลีใส่ มันเดี๋ยวเบื้องหน้าหลายตัวละ ขึ้นทยอยขึ้นมาแล้ว จากน้ำ ทยอยขึ้นจากน้ำแล้ว แวก แวก ก็คือหอหากันแม่กับลูกบ่ โอ้เพิ่นลงแม่เพิ่นนะคะ ลงแม่แล้วไปหาหมู่ใหม่บ่ ลงแม่แล้ว ผู้นั้นมันฮ้องไปใส่นะ ลงแม่ ผู้ได้เหลียวไปพุ่นผู้ใด ลงแม่เรา มันลงแม่ บ่ได้เหลียวเบิ่งเลยนะแม่อยู่พี่เนาะ สงสัยอีก สงสัยแม่อีก ไปหาผูใหม่แล้ว กำลังขึ้นจากน้ำ มีแต่ตัวเบ่งๆมีแต่ตัวอ้วนและยามแมลง กินหญ้านะ อ้วนๆเบ่งๆ อ่องรองแองแรงอยู่นะ เออ อ่ะ ไม้ซื้อพี่สั่ง ใช่ สิบ เติมเบ่ง อ้าวโชว์หุ่นโชว์หุ่น โชว์หุ่นหน่อย ควายหลายคอกเลย รวมกัน เป็นขบวนเลย โอ้กินหญ้า โซ่มากระลงบ่ ดังโป้งโป้ง ดังขนาดมันกระลง มันกระลงคือดังแท้ เฮ็ดเอาบ่ โอ้ เฮ็ดเอา เฮ็ดเอาดังขนาดสั่น ยังฝูงสุดท้ายมานี่ โอ้ เจอฝูงงัวแล้ว ฝูงงัวกำลังจะเข้าบ้าน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง โอ้งัวสิบสองตัวป่ะ โอ้แต่ตัวคักๆเนาะ แต่ตัวสวยๆ ผู้สอง แม่สิบ เฉพาะจังแพ้แล้ว ผู้สองแม่สิบเปอร์เซ็นต์ แพ้แล้วแบบนี้ โอ้เล่มขนาดเนาะ เล่มหยาขนาด เขาบ่อยากย่างเลย บ่อยากเดินเลยบ่ อันนี้ฝูงสุดท้ายอันนี้ ไปแล้วไปแล้ว อ้าวเข้ามาแล้ว ฝูงสุดท้าย โอ้กินหญ้าขนาดเนาะ กินหญ้ายามมื้อแลงขนาดเลย ยามมื้อแลงท้องเบ่งอ่างลาง จะกินมันๆซ้ำแรงเลย ยามมื้อแลงบ่อยากย่าง ยามมื้อแลงกินไปกินไปบ่อยากย่างเลยพอดี โป่ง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 พอดีตัวนี้โป่งโป่งโป่ง กินหญ้ามันๆยามยามมื้อแลง หาพวกนี้เขาป่าอยู่พุ่นนะ หมดกินยาเหรอติ คลิปวัวคลิปวัว หนึ่งฝูง คลิปควาย ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ฝากติดตามด้วยนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้จิตติมาสาวบ้านดอนด้วยจ้า ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า